สามส่วนสำคัญนะครับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นะครับพี่แบงค์จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือในฝั่งของ Product หรือว่า Branding นะครับผมส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ถ้าหากว่า Product เนี่ยดีนะครับผมยังไงก็เรียกว่าขายได้ด้วยตัวเอง แต่ว่ามันยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองก็คือการตลาดนะครับ การตลาดเปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยไปลุยนะครับหาโอกาสข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการตลาดที่ดีด้วย ส่วนว่าสินค้าที่ดีแล้วจะเอาการตลาดแบบไหนรูปแบบไหนช่องทางไหนนั้น อันนี้แล้วแต่ว่าสินค้าของเราเหมาะกับอะไรนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าจะเป็น Facebook ไหมเป็น Google ไหมเป็น TikTok ไหมนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือในฝั่งของทีมงานหลังบ้าน ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่าทีมงานหลังบ้านเนี่ยจะเป็นตัวจัดการคอยดูแลระบบต่างๆ ให้เข้าที่เข้าทาง ไม่ว่าจะเป็น product ที่ดีแล้ว การตลาดที่ดีแล้ว หลังบ้านก็จะต้องดีด้วย ไม่อย่างนั้นนะครับผมจะมีปัญหาในภายหลังได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า สาม ส่วนที่สำคัญก็คือหนึ่ง Product นะครับผมสองก็คือการตลาด สาม ก็คือทีมงาน ถ้าหากว่า สาม อย่างนี้ดีพร้อมกันหมด รับประกันได้เลยครับว่ายอดขายปังแน่นอนครับผม แล้วมาพบกันใหม่นะครับ